สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยและก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนครับวันนี้นนท์ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าให้กับพ่อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วมาดึกหน่อยวันนี้เรียกได้ว่าลิ้นรัวกันเลยทีเดียวเพราะว่านี่แหละครับนอนน้อยแต่นอนนะแต่นะครับประเด็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวันนี้ที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่านั่นก็คือประเด็นการโปรโมทหนังคายอ้อนั่นแหละครับแน่นอนครับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเริ่มที่จะเสพติดพ่อโจรวมไปถึงนี่แหละครับคล้ายๆพ่อโจเข้าไปทุกวันแล้วนะครับสำหรับการที่จะเป็น content creator หรือว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังเนาะเนื่องจากบ้านฟ้าของ แฟนเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนั่นแหละครับนั่นก็คือได้มีการทำคอนเทนต์กันในเรื่องของการโปรโมทหนังคายอ้ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทำการโปรโมทหนังคายอ้อด้วยการเชิญชวนพ่อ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 แม่ เอฟ ซี เนี่ยด้วยการที่จะทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นนี่แหละครับทำคอนเทนต์กับพ่อเอกแล้วก็พ่อรุ่งเนาะเรียกได้ว่าก็คลิปเนี่ยเป็นไวรัลกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าก็พูด เข้ามากดไลค์กดแชร์เนี่ยเรียกได้ว่าก็หลักหมื่นหลักแสนกันเลยทีเดียวรวมไปถึงการรับชมเนี่ยก็น่าจะล้านแตกไหมคลิปเนี้ยนั่นเชื่ออย่างนั้นนะครับว่าคลิปที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำคอนเทนต์อะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันแหวกแนวหรือว่าสิ่งที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆเนี่ยพ่อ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 แม่ เอฟ ซี เนี่ยจ้องแล้วก็ที่จะเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันอยู่แล้วแล้วก็เนี่ยครับล่าสุดสองคลิปที่ได้รับชมกันในบ้านฟ้าของ พ่อเอกหรือว่าช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนั่นแหละครับทำเอา เอฟ ซี นะเรียกได้ว่าก็ไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะทำแบบนี้นะครับถึงขั้นออกมาออกโรงด้วยตนเอง ถ้าออกมาออกโรงด้วยตนเองขนาดนี้แล้วพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี จะนิ่งนอนใจได้หรือไรครับแน่นอนครับก็ต้องนี่แหละครับจับจ้องแล้วก็จองบัตรจองตั๋วกันในเรื่องของการที่จะไปรับชมหนังคายอ้อในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันได้แล้วนะครับนอนก็ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่าก็ติดตามแล้วก็มอนิเตอร์ข่าวสารเพื่อที่จะหยิบยกประเด็นที่มันมีความน่าสนใจนะครับมาเล่าให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันอย่างเช่นคลิปนี้มันมีความน่าสนใจยังไงมันมีความน่าสนใจอยู่ที่ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ย เรียกได้ว่าตื่นตัวกับหนังเรื่องคายอ้ออยู่ไม่น้อยเลยก็ว่าได้แล้วก็พ่อโจโยมานินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเขาแล้วละครับเพราะว่าเขาเนี่ยทำทุก ทุกวินาทีเอาง่ายๆว่าแค่ตื่นนอนมาก็โพสต์แล้วก่อนนอนก็โพสต์อีกต่างหากดีไม่ดีเนี่ยหลับฝันอยู่อาจจะโพสต์อีกก็ได้กับการที่จะ เรียก ขวัญและกำลังใจพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยเข้ามารับชมหนังคายอ้อกันแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยตอกย้ำการที่อยากจะให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยได้มารับชมหนังคายอ้อก็ทำคอนเทนต์กันเป็นเรื่องตลกโปกฮาไปแต่ว่าแฝงไปด้วยนัยยะ สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือนี่แหละครับอยากจะให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยมีส่วนร่วมกับหนังเรื่องนี้หนังเรื่องนี้มันมีดียังไงนั่นพูดไปหลายคลิปแล้วแล้วก็คลิปนี้อยากจะมาย้ำกันอีกนั่นก็คือหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังครั้งแรกของอะไรหลายๆอย่างเลยครั้งแรกของนักแสดงเองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแสดงหนังครั้งแรกแล้วก็พี่ๆศิลปินในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่วัดศิวดลพี่ออมแอมอะไรเงี้ยก็แสดงหนังครั้งแรกเช่นกันครั้งแรกของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่จะได้เข้าโรงหนังครั้งแรกของใครๆหลายๆคนครั้งแรกของวงการหมอลำที่เรียกได้ว่านำเสนอทางด้านมืดของอ่าวงการหมอลำนั่นก็คือการทำผิดคายอ้อนั่นแหละครับแล้วก็นี่แหละครับตอกย้ำด้วยการที่จะสร้างคอนเทนต์กันนั่นก็คือพ่อโจโยมนินเนี่ยตั้งงบไว้ประมาณ หนึ่งแสน บาททุกคนเพื่อที่จะมอบให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นี่แหละครับที่เรียกได้ว่าจะทำคอนเทนต์กันแล้วก็มีผู้ติดตามหรือว่ายอดไลค์ยอดแชร์เนี่ยเยอะที่สุดนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการที่จะโปรโมทหนังคายอ้อแน่นอนครับตลอด สี่ถึงห้า หก วันที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่กับหนังคายอ้อตลอดทั้งวันเลย เอฟ ซี ปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะครับว่าก็ได้ซึมซับแล้วก็ได้รับชมคอนเทนต์เกี่ยวกับหนังคายอ้อเนี่ยอยู่ไม่น้อยเลยแล้วก็วันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เรียกได้ว่าขึ้นรถทหารเก่าแก่กันเลยทีเดียวครับกับพ่อลุงเรียกได้ว่าก็แบกปืนครกกันเลยทีเดียวรวมไปถึงนี่แหละครับในคอนเทนต์สุดท้ายเนาะเกี่ยวก่อนที่จะ มีการพักผ่อนแล้วก็เดินทางมากรุงเทพมหานครในการที่จะอัดรายการ บนจอแก้วทั้งรายการสดแล้วก็รายการเทปต่างๆก็เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็มาตอกย้ำอีกกับการที่จะโปรโมทหนังคายอ้อช่วยกันกับพ่อโจโยมนินเนาะก็เรียกได้ว่าสองพ่อลูกเนี่ยมี ดี เอ็น เอ ที่เรียกได้ว่าแม้จะไม่ใช่การคลอดกันออกมาหรือว่า ดี เอ็น เอ เดียวกันแท้ๆเนี่ยแต่เนื่องด้วยชาติปางก่อนหรือเปล่าเขาอาจจะเป็นพ่อลูกกันจริงๆที่มีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นท่าเดินนะที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยจับจ้องแล้วก็จ้องมองอยู่ตลอดเวลาว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเดินคล้ายๆกับพ่อโจยมนินเลยรวมไปถึงนี่แหละครับหลังจากที่ได้อยู่กับพ่อโจเป็นเวลาระยะเวลา สองถึงสาม ปีเนี่ย ดี เอ็น เอ พ่อโจเนี่ยสวมให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วเรียกได้ว่าทำคอนเทนต์กับพ่อเอกกันสนุกสนานกันเลยทีเดียวเป็นคอนเทนต์ที่สร้างสรรค์ครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นดราม่าอะไรทั้งนั้นแล้วก็ได้ร่วมโปรโมทหนังคายอ้อไปในตัวด้วยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบอก มา สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้นะครับไปรับชมหนังคายอ้อกันในโรงภาพยนตร์ว่าแล้วก็ไปกันเลย <laughs> เป็นอะไรที่น่ารักมากนั่นเข้าไปดูแล้วเข้าไปเสพคลิปนี้แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยมีรอยยิ้มแล้วก็อมยิ้มได้กลับไปตามๆกันเลยแล้วพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแบบกับนอนแบบเดียวกับนอนเลยก็ว่าได้ และแน่นอนครับวันนี้พ่อโจยมนินทร์ก็น่าจะเดินทางมากรุงเทพมหานครแล้วหรือไม่น่าจะทำคอนเทนต์กันอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนาะเรียกได้ว่าโอ้โห น่าจะทุ่มงบประมาณเกี่ยวกับการ พี อาร์ เนี่ยไม่น้อยเลยเพราะว่าไม่ว่าจะไปในโรงภาพยนตร์ไหนทุกคนก็จะเห็นป้ายโปสเตอร์ที่เรียกได้ว่าแบบใหญ่แบบปังแบบอลังการมากไม่ว่าจะเป็นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเนาะเมเจอร์ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็เรียกได้ว่าภาพ โปสเตอร์คายอ้อเนี่ยอลังการมากรวมไปถึงเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ที่รัชโยธินเนี่ยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี น่าจะได้เห็นการเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวผ่านทางโลกโซเชียลแล้วว่าเมเจอร์เนี่ยก็ขึ้นแบบจอ แอล อี ดี กันอย่างอลังการเลยกับหนังคายอ้อเรียกได้ว่าก็กลางเดือนเนี่ยเราจะมาสร้างประวัติศาสตร์พร้อมกันครับกับการที่จะไปร่วมรับชมหนังของคนอีสานหนังของวงการหมอลำเพื่อที่จะยกระดับวงการหมอลำบ้านเราเนี่ยให้มันมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่ยอมรับของ เอฟ ซี ฝั่งกลุ่มต่างๆ เอฟ ซี คอหนังแล้วก็ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็น อาร์ แอนด์ บี หรือว่าแจ๊สหรือว่านี่แหละครับป๊อปร็อกอะไรอย่างเงี้ย หาก พวกเขาก็ต้องดูหนังกันเป็น แน่ชัดอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ mass มากกว่าการที่จะเจาะกลุ่ม เอฟ ซี เฉพาะกลุ่มเนาะสมมติว่าเราชอบเพลงสตริงอย่างเงี้ยเราก็จะฟังเพลงสตริงเราชอบหมอลำเราก็จะฟังเพลงหมอลำแต่ว่าหนังมันดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆครับก็อย่างเห็น รุ่นพี่เขาที่เขาทำกันมานะไม่ว่าจะเป็นหนัง สัปเหร่อที่สร้างยอด ขายหรือว่าสร้างยอดคนชมเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทเลยแล้วก็หนังธี่หยดเนี่ยเรียกได้ว่าก็มาจนถึงภาคสามแล้วก็ด้วยแรงเชียร์แรงใจจาก เอฟ ซี คอหนังนั่นแหละครับเข้ามารับชมรับฟังกันแน่นอนครับถ้าอยากจะเห็นหนังคายอ้อภาคสองที่เรียกได้ว่าความเข้มข้นของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในหนังเรื่องคายอ้อภาคสองนั่นมองอย่างนั้นนะ มองทะลุไปถึงภาคสองแล้วว่าหากได้มีการโปรโมทหรือว่าหากได้มีการแบบหนังคายอ้อภาคแรกมันปังจริงๆเนี่ยเรื่องราวต่างๆมันจะโยงไปจนถึงภาคสองทำให้บทบาทของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในหนังเรื่องคายอ้อเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นเนื่องจากทุกคนก็จะรู้เกี่ยวกับประวัติของวงการหมอลำแล้วแล้วก็นี่แหละครับตัวชูโรงในเรื่องของการทำถูกคายอ้อเนี่ยมันเป็นยังไงก็ดูอุ๋งอิ๋งเป็นตัวอย่างครับและนี่ก็คือนั่นอยากจะหยิบยกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของการโปรโมทหนังคายอ้อของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนั่นแหละครับว่ามันมีความน่าสนใจขนาดไหนแน่นอนครับ เอฟ ซี น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออีกหนึ่งผู้สร้างเนาะแล้วก็พ่อโจโยมนินเนี่ยเป็นผู้อำนวยการสร้างหลักแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ลงทุนไม่ไม่ต่ำกว่าล้านแน่นอนเชื่ออย่างนั้นแล้วก็นี่แหละครับต้องการแรงเชียร์แรงใจจากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่จะเข้าไปร่วมรับชมหนังเรื่องนี้ไปด้วยกัน สิบห้า กรกฎาคมเปิดตัวใหญ่ที่รอบประถมทัศน์นะครับที่ เมเจอร์ที่เดอะมอลล์บางกะปิ แล้วก็ สิบเจ็ด กรกฎาคมฉายพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกโรงภาพยนตร์แล้วก็จะโปรโมทหนังคายอ้อเห็นวระบุวันออกมาแล้วว่าจะไปประเทศเพื่อนบ้านด้วยในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่สปป.ลาวก็ต้องติดตามภาพบรรยากาศว่า เอฟ ซี ทางฝั่งสปป.ลาวจะให้การตอบรับเรื่องนี้ขนาดไหนและนั่นคือภาพรวมที่เกิดขึ้นที่นนท์จะหยิบยกประเด็นมาเล่าในวันนี้และหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอรำหรือว่าหนังคายอ้อก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ